คืนนั้นเราอยู่เวรเฝ้าห้องเก็บศพตามลำพัง ความเงียบมันหนักจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง จู่ๆประตูห้องก็เปิดออก ชายเปลรถเข็นศพผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามา แล้วจากไปเงียบๆ เราเข้าไปจัดการศพนั้นตามขั้นตอน จ้องมองใบหน้าที่ซีดเซียว เหมือนเธอกำลังหลับ แต่แล้วสายตาเราก็สะดุด เมื่อเห็นว่าเปลือกตาของศพขยับเพียงนิดเดียว หัวใจเราเริ่มเต้นระรัว พยายามคิดว่าคงแค่ตาฝาดหรือแค่แสงสะท้อน แต่พอเราก้มลงไปใกล้ๆ ศพนั้นก็ลืมตาขึ้นมามองเรานิ่งๆ ไม่มีแววตา เราผงะถอยหลัง ล้มก้นจ้ำเบ้า หอบหายใจด้วยความกลัวสุดขีด ไม่กล้าแม้จะปิดประตูช่องเก็บศพ รีบวิ่งหนีออกจากห้องนั้นไปทั้งคืน ไม่เคยคิดจะกลับไปใกล้ห้องนั้นอีกเลย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม พี เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง